สำหรับมื้อนี้นะครับจะมาติดตั้งพัดลมดูดอากาศนะครับจำนวน8ตัวนะครับยี่ห้อ hatari นะครับซื้อมาจากไทยพัสดุ จำนวน8ตัวนะครับที่บ้านดินนะครับที่ซอยบ้านอ้ายนะครับ เส้นทางไปนะครับก็จะแฉะชื้นจักหน่อยนะครับเพราะฝนตกนะครับ ครับถึงแล้วครับ ครับ สำหรับวิธีการติดตั้งครับก็นำพัดลมนะครับที่เราซื้อมานะครับ ที่เราซื้อมานะครับมาแกะเบิ่งครับจะนำไปติดตั้งนะครับ ตรงที่ เราได้เจาะรูแล้วก็ประกอบเป็นกรอบนะครับที่แถมมาจากพัดลมนะครับเข้าตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นำพัดลมยกพัดลมขึ้นมาครับแล้วก็มาติดตั้งนะครับ ใส่ให้ถูกทางด้วยครับ ครับ ใส่ให้ถูกทางครับเบิ่งดีๆครับจะมีลายของมันอยู่ ครับ ก็นำประกอบจับเข้าไปแบบนี้แหละครับ หลังจากนั้นก็ใส่สว่านครับ ยึดนะครับจะมีน็อต2ตัวนะครับข้างบนกับข้างล่าง ครับก็ ติดตั้งติดให้แน่นนะครับ แล้วก็นำฝาพัดลมนะครับที่ในกล่องนะครับ ประกอบเข้าไปครับ ครับก็จะได้ลักษณะ แบบนี้ครับติดให้แน่นนะครับ ถ้าบ่แน่นเวลาพัดเดี๋ยวมันจะหลุด มันพอติดตั้ง นี่ พัดลมข้างหน้าเสร็จนะครับ ก็ นำ ฝานะครับจะมีฝาที่แถมมานำครับข้างหลังนำมาปิดข้างหลังนะครับ แล้วก็ยึดให้แน่นครับจะมีน็อต2ตัวคือกันนะครับซ้ายกับขวา ครับวิธีการยึดก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เจาะรูนี่เจาะเพื่อว่าจะได้ระบายอากาศ ออกให้ดีขึ้นนะครับผู้ใดบ่เจาะก็บ่เป็นหยังครับ แล้วก็ติด ตั้งเบรกเกอร์นะครับแล้วก็ เดินท่อเดินสายนะครับสายไฟนะครับมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับมาในลักษณะแบบนี้ครับ เพราะว่าพัดลมตัวนี้ก็ จะใช้เป็น เต้ารับนะครับเพราะมันมีปลั๊กเสียบครับ เต้ารับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซื้อมาจากไทยวัสดุคือกัน ครับ หลังจากนั้นติดตั้งเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วครับติดเต้ารับครับ ก็ติด นี่ลักษณะแบบนี้แหละครับต่อสายต่อหยังให้มันถูกด้วยครับ นี่ครับลักษณะของเต้ารับ ครับวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆ ก็มี วิธีการติดก็คือติดหลอดไฟแล้วก็มี ไล่กับนิวตรอนคือกันครับเราก็ใส่ให้มันถูกครับ ครับ ครับ จะติดตั้งนะครับ ใช้เวลาจักหน่อยครับ เพราะว่าพื้นบ้านเป็นบ้านดิน ครับ นี่นะครับ ติดตั้งนะครับวิธีการติดตั้งก็ เบิ่งนะครับว่า มาแบบในลักษณะแบบใด ปอกสายนะครับปอกสายใส่กันกับ ต่อจากเบรกเกอร์มาสู่เต้ารับไฟนะครับ ปิดฝาปิดหยังให้เรียบร้อยนะครับ ครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ พอติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับ ครับพื้นที่ก็จะติดยากจักหน่อยครับเพราะว่าบ้านเพิ่นเป็นบ้านดินนะครับ ครับก็อยู่ในลักษณะแบบนี้แหละครับขอบคุณครับ